สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทองขอนำเสนอเรื่อง แนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการคืนหลักประกันสัญญา ด้วยระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง กำหนดว่า หลักประกันสัญญาให้คืนให้แก่คู่สัญญาหรือผู้ค้ำประกันโดยเร็ว อย่างช้าต้องไม่เกิน สิบห้า วัน นับถัดจากวันที่คู่สัญญาพ้นจากข้อผูกพันตามสัญญาแล้ว แต่เนื่องจากเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาของการรับประกันความชำรุดบกพร่องเรียบร้อยแล้ว หน่วยงานของรัฐไม่สามารถติดต่อคู่สัญญาได้ หรือได้ดำเนินการตรวจสอบและติดตามข้อมูลสถานภาพของคู่สัญญาแล้วปรากฏว่า คู่สัญญาไม่มีรายชื่อ หรืออยู่ในสถานะร้าง หรือได้ติดตามให้คู่สัญญามารับหลักประกันสัญญาคืนภายในกำหนดแล้ว แต่คู่สัญญาไม่ติดต่อขอรับคืน ส่งผลให้หน่วยงานของรัฐมีภาระในการเก็บรักษาเงินหลักประกันสัญญาดังกล่าว จึงอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง วงเล็บหก ประกอบมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง วงเล็บเจ็ด กำหนดแนวทางปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตรวจสอบความชำรุดบกพร่องก่อนสิ้นสุดระยะเวลาของการรับประกันความชำรุดบกพร่อง สอง เมื่อสิ้นสุดระยะเวลารับประกันความชำรุดบกพร่องตามสัญญา โดยสามารถติดต่อคู่สัญญาได้ ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง โดยคืนหลักประกันสัญญาให้แก่คู่สัญญาหรือผู้ค้ำประกันโดยเร็ว และอย่างช้าต้องไม่เกิน สิบห้า วัน นับถัดจากวันที่คู่สัญญาพ้นจากข้อผูกพันตามสัญญาแล้วค่ะ สาม กรณีที่หน่วยงานของรัฐได้ติดตามให้คู่สัญญามารับหลักประกันสัญญาคืนภายในกำหนดแล้ว แต่คู่สัญญาไม่ติดต่อขอรับคืน ส่งผลให้ไม่สามารถคืนหลักประกันสัญญาให้แก่คู่สัญญาหรือผู้ค้ำประกันได้ ตามระเบียบข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง ให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาดำเนินการตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สามร้อยสามสิบเอ็ด ประกอบมาตรา สามร้อยสามสิบสาม ดังนี้ค่ะ สามจุดหนึ่ง เหตุที่จะขอวางทรัพย์ หนึ่ง เจ้าหนี้บอกปัดหรือปฏิเสธไม่ยอมรับชำระหนี้ โดยปราศจากมูลเหตุอันจะอ้างกฎหมายได้ สอง เจ้าหนี้ไม่สามารถรับชำระหนี้ได้ สาม ลูกหนี้ไม่สามารถหยั่งรู้สิทธิ์ของเจ้าหนี้ หรือรู้ตัวเจ้าหนี้ได้แน่นอน สามจุดสอง วิธีปฏิบัติและหน้าที่ของผู้วางทรัพย์ ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตามแนวทางการวางทรัพย์ที่กรมบังคับคดีกำหนด สี่ กรณีที่หน่วยงานของรัฐไม่สามารถติดต่อคู่สัญญาได้ หรือได้ดำเนินการตรวจสอบและติดตามข้อมูลสถานภาพของคู่สัญญาแล้วปรากฏว่า คู่สัญญาไม่มีรายชื่อ หรืออยู่ในสถานะร้าง ทำให้ไม่สามารถคืนหลักประกันสัญญาให้กับคู่สัญญาได้ และสำนักงานวางทรัพย์ไม่อาจรับการวางทรัพย์ได้ เนื่องจากไม่สามารถบอกกล่าวแจ้งการวางทรัพย์ให้กับเจ้าหนี้ทราบ อันจะเป็นผลทำให้การวางทรัพย์สมบูรณ์ตามกฎหมายได้ กรณีนี้หลักประกันสัญญาดังกล่าว ถือเป็นเงินที่หน่วยงานของรัฐได้รับไว้ตามสัญญา และจะต้องนำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดิน ทั้งนี้หากมีเหตุที่จะต้องขอคืนให้แก่ผู้มีสิทธิ์ในภายหลัง หน่วยงานของรัฐจะต้องขอทำความตกลงกับกระทรวงการคลัง เพื่อขอถอนคืนเงินรายรับ เพื่อจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับเงินตามข้อบังคับกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการหักรายรับจ่ายขาด และการถอนคืนเงินรายรับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือระเบียบ ข้อบังคับ หรือแนวทางปฏิบัติที่เกี่ยวข้องของหน่วยงานของรัฐนั้นต่อไปค่ะ
จัดทำโดยสำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง